พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีซาดแต่บ่นับโคตรเสื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไซบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าอย่าไปเก็บดอกหวานบ้านผู้อื่นมาเชยชมให้เจะคอยง่อยซ่านเก็บดอกกระเจียวเขี้ยมหัวเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับท่านดรปฐมพงศ์พี่น้องครับผมมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายใส่รถถังบักชนิดที่ว่าบ่ต้องสืบพี่น้องความใหญ่นี่ครับผมเพราะว่าเรามีหญ้าหลายเราที่นี่โอ้ยพี่น้องครับซ้ำหมูเอาไปพ่อกับเจ้าของควายนำกันพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
พ่อดรปฐมพงศ์เนาะครับเนาะครับผมวันนี้พ่อมีจักรายการเนาะครับเนี่ย
ครับถูกต้องครับ มีอยู่3รายการซึ่งเ
มีอยู่ 3
ป็นแม่ เพิ่งผ่านรอบทั้ง 2ตัวนะครับ
ครับผม ครับอ่ะทีนี้มาดูรายการแรกครับผม อันนี้เป็นควายสายไหนนะครับพ่อ
สายอุทัยครับ
อันนี้สายอุทัย
ครับ
ความสูง
สูงอยู่ที่141บวกลบ41 42ครับ
ครับผมสถานะตอนนี้เด้
เพิ่งผ่านรอบไปเมื่อ 2-3 วันรอบแรก
ผสมกับไผ่ไว้ครับ
ผสมนี่พ่อเขา เป็นฝ่ายรับจ้างนะครับเป็น
ครับ
หลานของพวกเบิ้ม หลานเบิ้มพันล้าน
อ๋อ เป็นหลานเบิ้มพันล้านผสมพันรอบได้ลูกมากี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ตัวที่2นี่กำลังอยู่ในท้อง
อ๋อตัวที่สองสีท้อง
ครับได้แล้วตัวหนึ่ง
เอา ครับลูกตัวที่สองสิไปพี่น้องครับผมอ่ะเดี๋ยวดึงมาให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลๆควายใส่ใหญ่ๆนี่พี่น้องเป็นควายสายอุทัยเลือดลอยพี่น้องควายตัวนี้อุ้ยเบิ่งท่ายืนท่านี่วันที่นี้ท่านดรเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าจะเปิดสัก55ให้ต่อรองเอา
อ๋อเปิดไว้55ให้ต่อรองเอาเนาะ
ครับ
ครับผมบัดทีนี้ขอเบอร์โทรศัพท์ครับที่สามารถติดต่อได้ครับ
092
ครับ
595
ครับผม
1999
ครับอ่ะโอเคครับผมได้ช่องทางการติดต่อแล้วบัดที่นี่สิพามาเบิ่งควายคักๆบัดนี้ตัวใหญ่แห้งผู้จับกับบ่อยู่เอาดึงเข้ามาใกล้ๆให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆเบิ่งกันนะควายใส่ใหญ่ๆนี่สายอุทัยเลือดลอยนี่
ยกข้อขึ้นนิดนึง
ครับ
ยกยันยก
เขาสวยมากเลยพี่น้องนี่แหละเขาว่าเขาอุ้มบาทไงนะครับเสื้อสายดีตัวเนี้ยพันธุกรรมนี่ชัดเจนมากกันป่ะครับท่าน
ครับ ได้มาจากผู้กองเป็กเมืองสวง300,000ครับ
ครับ ครับผม แต่ก่อนนี่บอกง่ายๆพี่น้องครับผมล่อออกมาไว้โดนเราละครับผมตอนนี้คือทองแล้ว คือตอนนี้รับประกันท้องหรือยังครับยังเนาะ
ยังแต่เพิ่งผ่านรอบไป
ครับเพิ่งผ่านรอบครับผม
1รอบ
ครับผม
ครับ
เพิ่งผ่านรอบไปหนึ่งรอบป๊าดเนื้อหนังมังสาพี่น้องครับผมบ่ต้องสืบเลยสันหลังป่าบูนี่คักขนาดพี่น้องครับผม ใหญ่ความใหญ่ความหนาได้นี่แหละเขาว่าอ่างสำเภาเล่าปลาคอข้อปลาเข็งนะครับผมเล็บกะล่าตางามพี่น้องครับผมเขาสวยเขางามใบหูนี่ใบหูใหญ่พี่น้องเขาเรียกว่าใบหูใบตองสัตว์โอ้
คุยได้เยอะก็ได้เยอะ
ครับผมเอาต่อหลายก็ได้หลายแล้วพี่น้องบอกง่ายๆเลยโอ้ยเนื้อหนังมังสาเออเข้าพี่น้องครับผม ถ่าอยู่ภาพฟาร์มใหญ่พี่น้องครับผมพี่น้องแตะบ่ได้เลยเนี่ยครับเป็นควายลักษณะนี้ครับผมอันนี้ ตอนนี้คือจะว่างมือบ่ครับผม
ก็คนเลี้ยงก็รู้สึกสุขภาพไม่เต็มที่
ครับผมอ่ะสิเริ่มแบ่งให้พี่ให้น้องเข้าไปพัฒนาต่อ
ครับ เอาไปพัฒนาไปเลี้ยงต่อเพื่อมีเวลาเลี้ยง
ครับ ครับ ครับอ่ะ <coughs> ที่นี่จากให้เบื้องด้านท้ายพี่น้องครับผมดึงออกไปนิดนึงครับขอเบื้องด้านท้ายแน่เล่าปากคอเล่าได้แล้วล่ะความใหญ่ความงามเนี่ยบัดที่นี่อยากเบื้องไห้เบื้องหางแม่ด้านท้ายไหม โอ้ยพี่น้องครับผมเหลียวมาเต็มหน้าเต็มหลังดีขนาดเลยควายตัวนี้ครับผมหางเป็นพั่วตั้งแต่อยู่กลางหางพวดอ่ะ นี่แหละครับว่าเสื้อบักตองบ่ฮอนล้นไก่กกเนี่ยผมดกบ่ฮอนเป็นหัวล้านพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายใส่ใหญ่ๆพันธุกรรมดีๆนะครับผมอยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็ตามที่พี่กัดท่านดรบอกไปเอาครับผมก็ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม เอาครับผมมาเบิ่งรายการที่2พี่น้องบัดเนี่ย โอ้ยควายตัวนี้ก็เลยพี่น้องหนังหนาสายใหญ่แล้วเป็นเสื้อสายผู้ใดก่อนครับท่าน
ลูกเบิ้มฮะลูกเบิ้ม
ลูกเบิ่มพันล้าน
ลูกเบิ้มพันล้าน
โอ้ยขันเป็นลักษณะนี้บ่แม่นเบิ่มพันล้านนะพอเดี๋ยวผมเบิ่งว่ามันสิเบิ่ม2,000 ล้านพุ่นแล้วมันหนาแห้งโอ้ย
กะโหลกใหญ่เขาเปิดตาใหญ่ปากใหญ่
ครับ สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่บัดนี้
สูง140บวกลบ
สูง140บวกลบ
39 40นะครับวัดมาวัดเลย
ครับผมอายุได้กี่เดือนนะครับ
อายุได้19 เดือน
19 เดือน
แม่เขาสูง146
เป็นควายสาวน้อยอยู่ตัวไหนคันวางสัน
สาวน้อยสาวน้อยเด็กเป็นเด็กอยู่
ครับ โอ้ลูกเบิ่มพันล้านเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ดูเล็บดู แข้งขาใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่กว่าตัวผู้อีก
ครับ
จะเปิดถึกๆว่าง51แล้วกัน
51ครับผม
ให้ต่อเอา
ครับผม51นี่คือ50,000หรือ500,000
50,000
50,000เนาะครับเนาะ ครับผม
รู้ไหม ดูเล็บขาย่าใหญ่ขา
เมื่อกี้นี่ 55ก็คือ55,000 ครับผมตัวนี้ 51,000ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องเราสีสับสนเดี๋ยวพอเดี๋ยวพ่อแม่งสิคืนให้ไปในรายการอีกเทียนึงเด้อพี่น้องเด้อครับผมตัวนี้51,000พี่น้องกับความสูง139
ใช่ครับ ครับ
40นี่แหละถือตลับเม็ดมาวัดเอารถท่านดรวานโอ้เขาใหญ่หนางามควายตัวนี้ตาสวยโอ้ย มีแต่หมองใหญ่ๆจนพอเลี้ยงผู้เม่งว่าบ่แม่นลูกเบิ่มพันล้านต้องเป็นลูกเบิ่ม2,000 ล้านพุ่นละเนี่ย
ต่อเคียงกันได้เยอะ
โอ้ ครับต่อเก่งก็ได้เยอะเพราะว่าตั้งใจสิแบ่งพี่แบ่งน้องเขาแล้ว
ใช่ครับ
ครับผมเป็นควายสามอ่องป่องขาดำกับไร่ขาดขาตัวนี้มีพี่น้องครับผมหน้าว่ามันควายผูเนาะพ่อเนาะ
ครับ ลักษณะนี้มันถ่ายทอดพันธุกรรมดี
เอามีซื้อพร้อมพี่น้องครับผมควายสาวน้อยตัวนี้ซื้อวาลิซ่าโอ้ยซื้อมวนก็พอเลี้ยงพี่น้องครับผม
ซ่า ไอซ่า
<laughs> ครับผมคักขนาดเลยนะครับอายุก็19 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ
9 เดือน
ครับผม
มีเวลาโตอีกเยอะฟันน้ำนม
สูงเกิดจากแม่สูงเท่าไหร่ก่อนครับ
146
โอ้เกิดจากแม่สูง146อนาคตสูง150ได้ไหมพ่อเนี่ย
ผมว่า
ไม่เหลือเนาะ
148นี่ น่าจะผ่าน
ครับ เพราะว่าส่วนมากควายมันจะใหญ่กว่าแม่นะครับผมตามสายตาของพ่อเลี้ยงผู้เม่งต้น
ครับทั้งตัวนี่โครงสร้างกระดูกมาหมด
ครับ เขาเรียกว่าควายดูกหมูควายดูกไงเขาสวยงามพี่น้องใบหูใหญ่ตางามควายตัวนี้
ครับ
รับรองว่าผู้ใดมาเห็นเนี่ยหนีบ่ออกพี่น้องเอาบัดที่นี่สิให้เบิ่งข้างขางคักๆบัดนี้เบิ่งหน้าเบิ่งตาคักแล้วเนี่ยเบิ่งหน้าพ่อเลี้ยงภูเม็งว่าแม่นหมูพี่น้องโอ้ยใหญ่ขนาดเลย
ซ้ำทะเลต่อลดให้เหลือ50
เอาย่างมาท่านในต่อยังมีลดให้อีกพี่น้องครับผมเปิดไว้50นี่ละเอาครับผมบัดที่นี่สิให้เบิ่งทางข้างบัดเนี่ย เอาครับผมให้เบิ่งด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้หลังเปเล็บเซฟเลยกระดูกบักใหญ่ปุ้ยพ่อเลี้ยงผู้
เล็บขาใหญ่มากขา
ครับ ครับ พ่อเลี้ยงภูเม็งอยากได้แบบนี้เด้เนาะอันเอาไปขี่ไปซื้อของร้านค้าไหมพี่น้อง <laughs> ว่าใหญ่ๆพันธุกรรมดีๆคือบอกง่ายๆขันตัวใหญ่ๆสิก็อยากให้พี่ให้น้องเข้าไปพัฒนาเพราะว่าตอนนี้ควายใหญ่เริ่มหายากพี่น้องนี่แหละเขาว่าสมบัติพัดกันชมพี่น้องของดีมีอยู่มากของหายากตอนนี้อยู่ในมือของท่านดร.ปฐมพงษ์เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านสร้างบุนะครับผมอำเภอ
ตำบลโพธิ์ศรีสว่างอำเภอโพนทองร้อยเอ็ด
ครับ ครับผมอยู่เมืองลอยเกินนี่แหละพี่น้องนี่แหละเขา
ให้มาดูเลย มาชม
ครับเขาว่าผู้ใดอยากได้ก็ให้เขามาเบิ่งเอามาต่อรองเอามาคุยกันเอาขนาดบ่ท่านได้คุยบ่ท่านได้ต่อรองเราก็ลดราคาให้เราก็ลดให้นะแม่พี่น้อง <laughs> โอ้ยคักขนาดเลยครับ
ไปมาสาเนี่ยบ่ท่านนะสิบอกให้
ครับผม ครับผมแข้งขาเนื้อหนังมังสา
น้องลิซ่านะ มันไม่อยากไปมันกลัวได้ไปนี่
ครับผมอายุเพิ่งได้19 เดือน ครับผมเอากับฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมมือนี้มิแต่ใส่รถถังอันนี้ก็มีซื้อคือกันซื้อว่าหยังก่อนครับเนี่ย
ขวัญลดา
แม่
ครับขวัญลดา
พี่น้องครับผม ซื้อขวัญระดา คักขนาดเลยแต่ละตัวมิแต่ซื้อมิแต่บักจังๆพี่น้องครับผมความสูงเนี่ยครับบัดนี้
สูงนี่146บวกลบ
สูง146บวกลบ
ใช่
แล้วเป็นลูกผู้ใดครับบัดนี้เป็นสาย
เป็นลูกของเบิ้มจูเนียร์
ลูกเบิ้มจูเนียร์
ครับ
เป็นควายตัวเมียตัวนี้
ใช่ครับ
แม่บอกที่นี่
ควายเมียควายตัวเมีย
ครับสถานะเป็นจังไดบัดนี้
บ้านนี่ ฟันน้ำนมพึ่งลนแล้วก็ผสมไปผ่านรอบแรก
ครับ
กับเจ้ามหาเทพของท่านหลาเปียก
ครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เป็นควายสาวฮะ
ครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
56อ่ะให้
ตัวนี้ 56เอาพี่น้องครับผม56,000นั่นละผู้ปากเป็นนั่นพี่น้องครับผมเอาจังสี่เด้อบาทนี้พี่น้องครับผมได้เห็นหน้าเห็นตาเราพี่น้องครับผมความใหญ่ความหนาพี่น้องบ่ต้องเบาถึงลักษณะเขาตัวนี้สิออกเป็นเขาตกขั้นซ้อนอยู่พี่น้องครับผมตาสวยเขาเรียกว่าตานกเป็ดน้ำหัวโหนกหัวหมอท่องนะครับผมลูกเบิ้มจูเนียร์ความยาวได้ความใหญ่ดีสูงพร้อมพี่น้องพอเลี้ยงผู้เม่งบ่อยากเข้าไปใกล้ดอก มันสีสูงท่วมหัว
ยืนเกือบถึงหัวแล้วพี่
<laughs> สูง146โอ้ยข้อแม่ว่าใหญ่เนี่ยข้อใหญ่ว่าใหญ่พี่น้องเอาเด็กน้อยเกิดไม่3คนมากอดมาหุ่มด้วยในข้อเราเนี่ยควายตัวนี้ โอ้หน้าก็สวยยืนบ่ปากบ่ติงเฮ็ดปึงบึงว่ามันบึงตื้นเสียมพี่น้องครับผมคักขนาดเลยเล็บก็ดีนะควายตัวนี้เล็บดี โอ้หลังก็เป็นสันหลังปลาบูเนื้อหนังมังสามาเต็มเลยได้พ่อเนี่ย โอ้ พี่น้องได้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังดอกพี่น้องครับผม รับประกันความใหญ่กับความหนา เนื้อหนังมังสากระดูกซี่โครงจับสูงขนาดเลย เอาครับผม เบิ่งท่านี่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ใหญ่แฮงอีหลีนะครับผม ความใหญ่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่กล้าเข้าใกล้ดอกพี่น้อง คันว่าใหญ่ปานนี้ย่านเอาบ่อยู่
ครับ
เอาพี่น้องเบิ่งท่ายืนท่านี่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ละโตรับรองว่าหนีบ่ออก คันมาพ้อตัวนี้ก็คือกัน อันนี้แหละเขาว่าสันหลังปลาบู่นี่ของแท้แล้ว แต่ก่อนพี่น้องไปเห็นส่วนมากบ่แม่นสันหลังปลาบู่ดอกพี่น้อง ส่วนมากก็สิเป็นปลาเข็งไปซั่นละ อันนี้ปลาบู่แท้เลยนี่ ท้ายก็มาคือใหญ่แต่ปาดหางพี่น้องครับผม มาเต็มพ่อ มาเต็มเลยเนี่ย เนาะ ครับผม สวยงามมาก เปิดไว้ 56 นะพ่อ
ครับ
เปิดไว้ 56 กับความสูง สูง 146 เอา
บวกลบ
บวกลบพี่น้องครับผม เอาตลับเมตรมาวัดเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม ผู้ใดอยากได้เข้ามาเบิ่งตัวจริงก็จั่งเข้ามา ควายใหญ่ๆหนาๆพี่น้องครับผม จั่งมาพ้อโดนๆจั่งมีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมากนะครับผมที่พ่อเลี้ยงภูเม็งไปส่วนมากตอนนี้ก็คือควายใหญ่ๆไซส์บึกๆแบบนี้เริ่มหายากเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ออกจากฟาร์มใหญ่นะครับผม อยู่นำท่านด็อกเตอร์เด้อพี่น้องเด้อครับผม ตอนนี้เราสิปล่อยแบ่งให้พี่ให้น้องเฮา เพราะว่าเราขี้คร้านไอ้ย่างนำก้นมันแล้ว มันใหญ่แฮง <laughs> ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ ผู้ใดมีเงินมีทองอยากไปพัฒนาต่อ ก็อยากเข้ามาเบิ่งตัวจริงก็จั่งเข้ามา เอาตัวนี้สรุปเป็นลูกเบิ้มจูเนียร์กับความสูง สูง 146
46 บวกลบ
บวกลบนะครับผม ครับ สถานะตอนนี้คือผสม
ผ่านไปแล้วรอบหนึ่งกับเจ้ามหาเทพ
ครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจอยากเข้ามาชมตัวจริงก็จั่งเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรศัพท์พ่อนี่เป็นทั้งเบอร์ไลน์เป็นทั้งเบอร์มือถือเนาะ
ครับ
ครับผม เอาครับผม ก็ฝากพี่น้องผู้ใดมีเงินมีทองเด้อพี่น้องเด้อครับผม จั่งมาเอามาเบิ่งเอา เพราะว่าเงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ ถามฮ้ายก็ไล่ซน บ่ได้บังคับกัน ให้มาเบิ่งตัวจริง มาเบิ่งตัวจริงเอา รับรองว่าหนีบ่ออก ไซส์ใหญ่นะครับผม เอาครับผม มื้อนี้แต่ละตัวของท่านด็อกเตอร์นี่บ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังนะครับผม มีแต่ควายไซส์ใหญ่ๆ พ่อเลี้ยงภูเม็งบ่กล้ายืนใกล้พี่น้องครับผม สูงท่วมหัวเยียนมือเลยคันเข้าไปใกล้นี่ครับผม บ่แม่นปากเป็น อยากให้เขามาเห็นตัวแท้ๆนะครับผม รายละเอียดนอกเหนือจากนั้นจั่งโทรมาคุยกันมาสอบถามกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม เอาพ่อมีอะไรจะพูดกับ FC เราฝากไหมครับผม มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ไม่มีครับ ไม่มี
อ๋อ ไม่มี
ก็ใครมาเร็วก็
ได้เร็ว ก่อน ครับผม เอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม อ่ะ มื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณท่านดอกเตอร์ปฐมพงศ์นะครับผม ที่ให้พ่อเลี้ยงภูเม็งมารีวิวควายงามควายใหญ่ให้พี่ให้น้องเฮา หลังจากที่ควายใหญ่ๆเดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้ว สำหรับมื้อนี้ขอสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวป่า ถามดีก็ได้ ถามฮ้ายก็ไล่ซน เงินของเฮาส่ำเกี้ย เงินของเมียส่ำไตไก่ เงินบ่ใช้ส่ำใบไม้ในดง มีเงินมีทองมาเอาเนี่ย แบบเนี่ยไปพัฒนาต่อ แล้วก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือกดติดตามไว้ เพราะว่าช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีพิษมีภัย เด็กเบิ่งได้ผู้ใหญ่เบิ่งดี เด็กน้อยในท้องเบิ่งฟรี บ่ได้เสียเงินเสียทอง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม